สวัสดีจ้า
มื้อนี้มาหยังจ้ะ
มาหาแม่หลา
มาเบิ่งแม่หลาหว่านข้าว ไป เราไป ไปกันเลยค่ะ ไป ยัง ไป
แล้วอะไรยังมา
อันนี้จบ พ่อใหญ่กบป้า ไปกันเลย
พ่อก็ไปเฉย
เราเดินไป เดินไปไหน เอาอันนี้ไปไว้ข้างหลังสิคะคุณลูก
เอาแม่มันกินไม่ปีก
เราไปนั่งอยู่ร่มดีกว่า มีปีกนั่นแหละ ดีละ
แม่อีหยัง
<laughs> มารับยายกุหลาบยังไม่เสร็จ คิดว่าแล้วแหละเนาะ มาเล่น มาเล่น มาทุ่งนา มาดูเขาหว่านข้าว
ขอบ่เจ้า ขอบ่น้ำเจ้า
ดูเขาหว่านข้าว ดูเขาหว่านข้าว
ให้นี่นะ
ดูเขาหว่านข้าว
เจ้าหว่านฮอดไสซั่นเด้ จ้า
ไป พูดเราไปร่มไม้ เราไปร่มไม้ ร่มไม้ ฮะ แบกไปบ่ได้ มาพี่ มาพี่ ขึ้นมาเทิงคันนาพี่
อันถุงนี่มันพอให้นี่สิพญากา
อยากไปหานี่ก่อน
เออ บ่ไปดอกพญากา เฮาไปยืนถ่าพญากาอยู่ฮ่มไม้ไป
ทางแดนพญายง
หว่านข้าว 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 ไป หว่านข้าว หว่านข้าว
หว่านม่วนติ
บ่ม่วนดอก อยากมา เอามันหนี
โอ้ย อย่ามาเลย ว่านี่เหรอ
ไป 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 ไป
ผักบุ้งบ่เก็บแม่ แต่ว่าเป็นอาสังมา
ฮะ เออ เยลันคือบ่ใส่เกิบ
ไม่ขาดว่าให้อยากไปยังไง ว่าพวกนั้นคือประมาณเขาไปนี่ขาดแต่นะ คนที่ไปบ้านคุณมันสวยเนาะ เถอะเนาะ
แม่หยัง
ต้นอีตูแล่
หนูพินดูแต่บ่
อีแล่โสตราย
อีหยัง อีหยังแม่พ่อ
โอ้ย นี่กิ่งว่าคราวเดียวก็แล้วดอก
แม่นแล้ว อันนี้คือหนูเลยสิคราวเดียวหัวตะมาวันนี่เด้
อันนี้กิ่งวางสั่นเนาะ ไป ไป ไป
แม่ไป มันคือหันออกไปทางพุ่น
เออ พ่อใหญ่ลันนั่นล่ะหว่านปุ๋ยอยู่นั่น ไป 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 ไป
แม่คือให้มันเป็นหยัง
เกิบแม่ลันขาด
เกิบแม่ลัน
เออ เออ ฮ้อน
เอาหัวเราตีซะบ่ หัวเรามันก็ตีซะบ่
อันนั้นแม่นรถพ่อใหญ่ไลมัน หัวตะปันบ่หรือจังได
โอ้ อันนี้รถแค่นั้นนี่ ใช่
เออ ก็ว่าซั่นนี่ โอ้ ลันว่า พ่อใหญ่ไลเราต้องอยู่ต่ำๆ พุ้น
โอ้ย วน
ฮู้จักนาเพิ่นว่าทางนั้น ฮู้จักบ่
ฮู้จักโพด
แม่นบ่เนาะ
เป็นหยังข่อยสิบ่รู้จัก
เย็นบ่
บ่รู้จักได้จังใด ข่อยก็เคยเฮ็ด
มีฮอดพุ่นพอดีนะ
ผู้ใด เด็กน้อยบ้านใด เด็กน้อยบ้านใด มาเบิ่งเขาหว่านข้าว
แม่คะ แม่หิวน้ำ
เอาหิวน้ำ เอ้ย คือบ่บอก พุ่นน้ำอยู่รถ พ่อใหญ่กบพุ่น
หกถุง
มันบ่มีแก้ว
เออ มันบ่มีแก้ว อดเอาเดี๋ยวแม่พา ถามแม่ใหญ่หลาบก่อน
บ่แม่น
เอาไว้บ้านถุงนึงเนี่ย
แม่ มันคือมีเสียง
หือ
แม่มันเป็นหยัง
เป็นปีกนก
มันเป็นหยัง
ปีกนก ปีกนก
แม่ แม่พามันเป็นหยัง
มีน้ำนี่แหละ ปกเสียวน้ำเลย
อีหยังแม่พา
หว่านข้าว หว่านข้าว หว่าน ปีกนกเอาไว้ทางพุ่น เพิ่นสิตีเด้ พ่อใหญ่ลันสิยาก มึงคนอีหยังเขียวอืดตือ ผลลงไปเล่นผลบ่
ต้องเรียน
เด็ดขี้ดินขี้ดอน
ก็คือมาจากที่ แม่มา แม่
วันนี้ลั่นตีเด้
พระเยซูง้อคอกไป
เอาออกแล้ว เจ้าเอาออกหรือเปล่า
บอกแค่เศร้าเนี่ย
เป็นผู้ใด เป็นผู้ใด อีหยัง มาอีหยัง
เห็นเราพี่เห็นหยัง เราพี่เห็นหยัง เห็นหยัง
ถ้ามึงเขาวานเขา
เราพี่เห็นหยังแม่พ่อ
เห็นเจ้าของ
พ่อแม่นะพี่เห็นหยัง
เห็นหยัง
ไอ้หยังสีขาวนั่นนะ
ท้องฟ้าไง อันนี้ก็ยูนิคอร์นไง
มันคือวิสีดอกที่ว่าวิสีสวย
สีสวยแต่มึงลบไปยี่กบ ลบไปยี่กบ
เอาอยู่สองถุงไว้คุณสองถุงบ่เป็น เรียก
ยางไปเอา
เรียกก็คือได้เห็นว่า
มันใหญ่ไม่พุ่นเลย
ว่าอันนี้ว่านคือเป็นแล้วตัวนั้นว่านลงมานี่ตัวนั้นว่านคือพุ่น
เดี๋ยวก็ไปว่านพุ่นมา
วันหนึ่งว่าสีสำคัญ
นี่ตัวเป็นหยัง
มีปุ๋ยด้วยเหรอ ปุ๋ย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 
ลาวานดู ว่านเป็นว่างหัวโลน
ว่านเจื้อนเป็น
ว่านเป็นพะนะ ไปว่าน ถ้าว่านเป็นไป
ว่านว่าเป็น
อ๋อ ว่านบ่เป็น พูนอีพอไร ไถนาจุดๆ อยู่
นี่รถผู้ใด
รถพญชาย พูนอีพอไรอ่ะ
รถพญชายบ่อยู่ แม่รถพญชายบ่อยู่
บ่อยู่ไปไส
พูน
พูนรถพญชาย พูนรถพญไร เห็นปะ
เห็นแล้ว
ฮ้อนแดด ไปเล่นท่งนา มาเล่นท่งนา หญ้าหวายคือหลายค่ะ
200 กิโล ถุงละ 50 ด้วยสิ
มันก็สมควรหุ่นมันไงเนาะ นักเนี่ย นักแก่นนี่เด้ นักเขา นักกัน มึงบ่บ้านดิบน้ำมึงน่ะปุ๋ยอ่ะ
หนูพี่ปั้นบ่เป็น หนูพี่ขับรถบ่เป็น
ใส่ยูเรียอย่างเดียวเด้
นี่พา
เจ้า
นี่ โลโซบอกว่า ปัญ
ว่าเฮ็ดกินบ่เฮ็ดขาย
อันนั้นไงกบ
โอเคอันนี้ ยูเรีย 600
มันน้ำบ่เป็นมันหนูพี่บ่มีรถไถ
400 กว่า
โอ้พ่อใหญ่โลโซบอกว่าปันน้าบ่เป็นบ่มีรถไถ นี่ เพิ่นมาหว่านปุ๋ย
หนูพี่
หว่านข้าว
หนูพี่ขับรถหนูพี่ ขับรถบ่เป็น
ฮะ น้องพิมพ์ขับรถบ่เป็น ง่ายคือน้องคอยขับกันตัว
เนี่ยมาอยู่ในห้องที่มีปีก
เออ
มาบ้านของแต่แม่นหัง
โอ้
เขายิงคือบ้านดีเด้
ไปหว่านของไว้เด้
มาบ้านเลยของมึงอ่ะ
หว่านบ่เป็น
ปั้นบ่เป็น
ดูว่านตัดไปกันมาโอ้ อันเข้าไปเลย บ้านงำบ้านอย่างเดียว นี่เรานี่เรา
เป็นหยัง
คนละของปุ๋ยแล้วครบเริ่มนับไหมนี่ ก็ถุงนี้ถุงนั้นมึงเอาสองถุงนั้น
เป็นหยัง
เริ่มนับไหมเด้อ
อย่าไปเฮ็ดลูกอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด
นับ
อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด
มึงไปว่าหนานั่นกูว่าหนานี่เอาโอเค
โอเค
กูว่าหอดถุงปุ๋ยแล้วกู
อยู่ไส
โอ้ยตั้งอยู่กกไม้พุ่น
กงไม้ไหน
พุ่นห้อยยากว่าน้ำพุ่นเราถุงปุ๋ยพุ่น
เอาเขามาให้เพิ่นกินน้ำมาเป็น
โอ้คืออยู่ไกลแท้
นี่แม่
ปานนั้นบ่
โอ้ยมึงจะสำอางไรสอกกูจะปุ๋ยหวานหัวดอก
อืมนั่นล่ะกระติกน้ำอยู่พุ่น
นี่หวานเปรี้ยวอะไรดอก
เออดี
ข้างหลายกัน
สู่กูก็บ่ได้ค่ะแม่นั้น
แม่ยังขอตาน้องพี่
เออผมเข้าตาของพี่อ่ะบ๊ายบาย
แม่
บ๊ายบาย